ปันปันครับพี่ขอถามถึงเรื่องหน่อยพอดีว่ามาร์ชเขาเปิดใจว่าเราสองคนเคยคบกัน
จริงๆแล้วมันเป็นยังไงคะ
อ๋ออย่าเรียกว่าคบคุยเคยคุยกันแต่แบบเคยเอาจริงๆก็คือเคยสนิทกันแต่ว่านานแล้วค่ะคือปันสนิทกับทุกคนในแก๊งค่ะก็คือเราคุยกันแบบพี่น้องทุกคนอยู่แล้วค่ะ
สนิทกันเพราะตอนที่เล่นซีรีส์ฮอร์โมนไหมครับหรือว่าสนิทกันมาก่อนหน้านี้อยู่แล้ว
อ๋อสนิทกันเจอกันตอนที่เล่นฮอร์โมนนี่แหละค่ะใช่ก็เจอทุกๆคนพร้อมกันค่ะ
ความสนิทสนมของเรานี่มันเป็นมากกว่าเพื่อนไหมครับสำหรับตัวเรา
เออจริงๆไม่จริงๆตัวปันแหละคิดว่าเป็นเพื่อนกันทุกคนนะคะเพราะว่าเราก็เจอกันตลอดเจอกันตอนเวิร์กช็อปตอนถ่ายเนี่ยคือเจอกับทุกคนตลอดเวลาอยู่แล้วอะค่ะใช่
แต่ดูเหมือนเขาออกตัวแรงให้สัมภาษณ์ว่าจีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อ๋ออันนั้นไม่ทราบเหมือนกันค่ะเพราะว่าปันไม่คิดอะไรอยู่แล้วอะเป็นพี่น้องกันอยู่แล้วสนิทกับทุกคน
เออ ปันอยู่ตรงกลางครับตรงกลาง
ฟัง
ใช่ค่ะ
สำหรับตอนที่มาให้สัมภาษณ์อย่างนี้เขาได้มีโทรมาคุยกับเราบ้างไหมครับถึงเรื่องนี้
เออไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยค่ะเพิ่งรู้เหมือนกันค่ะ
จริงๆกลัวไหมคะว่าจริงๆแล้วมาร์ทเขาสร้างข่าวเพราะก่อนหน้านี้เขาก็เคยแบบสร้าง
มียาย่า
มียาย่าเกี่ยวพันกลายเป็นว่าเอาเราไปแบบสร้างกระแสให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วอย่างนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ว่าเอาจริงก็อยากไม่อยากจะเป็นข่าวอะไรยุ่งกับใครอีกแล้วค่ะก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้วค่ะก็ต้องย้ำอีกทีนะคะว่าเป็นแค่พี่น้องกันแล้วก็คุยกันแบบเป็นพี่น้องกันมานานแล้วค่ะ
รุ่นเดียวกันหรือเปล่าครับหรือว่าเป็นเขาเป็นรุ่นพี่หรือว่ารุ่นเดียวกัน
พี่เขาโตกว่ามันค่ะโตกว่า4 ปีนะคะ
แต่ว่าเหมือนประมาณว่ามาเขาก็ห่วงใยเราเหมือนตอนที่เรามีเรื่องเขาก็ลงรูปแล้วก็แสดงความห่วงใยเราอย่างเงี้ย
อ๋ออันนั้นก็
มันก็ดูความสัมพันธ์มันจะชัดเจนไหมครับ
อ๋อค่ะ เอออันนั้นก็เท่าที่รู้มาก็หลายๆคนก็ลงรูปนะคะก็ไม่ใช่แค่พี่เขาคนเดียวอะค่ะ
เออถ้ามีข่าวแบบนี้เราจะมีโทรไปคุยกับเขาไหมครับอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราเป็นข่าวกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ค่ะก็เดี๋ยวอาจจะไม่ต้องถึงขนาดโทรไปหาค่ะเพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องเจอกันอยู่แล้วนะเพราะว่าร่วมงานด้วยกันอยู่แล้วค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันก็ค่อยไปคุยกันก็ได้ค่ะ
ความสัมพันธ์ตอนนี้สำหรับเรากับมาร์คเป็นไงบ้าง
ก็เป็นพี่น้องร่วมงานกันปกติค่ะ
กันได้สนิทใจ
คุยกันได้ค่ะคุยกันได้
แต่จากที่มาสัมภาษณ์เหมือนว่าตอนเหมือนจะคบกันแล้วแต่ว่าเราแบบไม่สนใจเขาก็เลยเลิกคุยกัน
อ๋อเหรอคะก็อาจจะเป็นที่ว่า อาจจะเป็นที่เรื่องเกิดเรื่องด้วยปันก็เลยแบบไม่ค่อยได้คุยกับคนนอกเท่าไหร่ค่ะก็แบบเน้นคุยกับคนในครอบครัวมากกว่าก็เลยแบบห่างกับคนไปหลายคนเหมือนกันค่ะ
สำหรับตัวน้องปันปันงงไหมครับที่อยู่ดีมาก็ให้สัมภาษณ์ว่าสนิทสนมกันเป็นแฟนเราอะไรอย่างเงี้ย
งงงงเหมือนกันค่ะก็ตอนที่รู้ค่ะก็แบบเอ้ออะไรอะไรเหรอคะก็แบบอาจจะเป็นแค่เรื่องแบบเรื่องข่าวลืออะไรมากกว่าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาเสียงลงก่อน เอาเสียงลงก่อน
แต่เราสองคนพูดเหมือนสวนทางกันอย่างเงี้ยเรากลัวไหมว่าคนจะจับตามองเรา
เอาเสียงลงก่อน
เออถ้าเวลาไปเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ ค่ะก็ ส่วนทางก็ไม่รู้ค่ะเราพูดในมุมของเราอะเนาะว่าเราคิดอย่างนี้ส่วนเขามันก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขาคิดยังไงค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้เรามาออกงาน
ตื่นเต้นไหมคะ
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นมาก
คิดไหมว่าจะแบบมี
คนมาเยอะไหม
คนมาให้
อืมก็ไม่คิดนะคะว่าจะคนเยอะขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณพี่ทุกคนนะคะที่เห็นความสำคัญแล้วก็มาหานะคะ
ต้องมีคนมาคอยคุมตลอดการเยอะอะไรอย่างงี้ไหมคะ
นี่เป็นการ์ดของที่งานนี้นะคะไม่ใช่การ์ดปันปัน
เป็นยังไงบ้างเห็นคนมาต้องดูแลเราเยอะขนาดนี้หลังจาก
เออ
อ๋อ
หลังจากที่แบบมีประเด็นอะไรอย่างงี้
ค่ะก็ช่วงนี้ก็ขอแบบขอโอกาสทำงานนะคะ ก็ขอโอกาสเริ่มใหม่ ก็ขอโอกาสพี่ๆทุกคนนะคะ ก็ให้ปันก็มาเริ่มทำงานแล้ว ก็จะพยายามกลับมาเป็นเหมือนปกติให้ได้
งั้นพี่ถามเรื่องก่อนหน้านี้ให้สัมภาษณ์เหมือนว่ายังไม่อยากรับงานแล้วอย่างฮอร์โมนนะคะเขาบอกว่าประมาณเดือนพฤศจิกายนพี่ยงเขาจะเริ่มโปรเจกต์ใหม่ตัวเรานี่มีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนการกลับไปทำงานครั้งหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
เพราะทางวงเขาก็อยากได้
อยากได้ตัวเดิม
อ๋อค่ะก็คือเอาเป็นว่าทางผู้ใหญ่อะค่ะเขาวางตัวไว้อยู่แล้วอะค่ะว่าเต้ยก็คือเต้ยอะค่ะ ก็น่าจะเป็นไปตามนั้นละค่ะ
ตกลงเล่น ไหมคะ
ก็คาดว่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจของปันปันโอเคขึ้นยัง
โอเคขึ้นโอเคขึ้นก็เกือบร้อยแล้วค่ะเพราะว่าก็มีแบบครอบครัวอยู่รอบตัวเราก็รู้สึกดี
วันนี้มาออกงานคนเดียวครั้งแรกอย่างนี้มีงานอะไรติดต่อเข้ามาเพิ่มเติมไหมครับน้องปันปัน
ก็มีเรื่อยๆค่ะ จริง ๆ แล้วงานเนี้ยติดต่อไว้นานแล้วเหมือนกันก็แต่ว่าพี่เขาก็แบบติดต่อมาเราก็เลยเออเราเดี๋ยวเรามาให้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ติดอะไร
บางคอนเสิร์ตล่าสุดที่จะเกิดขึ้นเราได้ขึ้นหรือเปล่า
ฮอร์โมนเดย์เหรอคะ อ๋อ เดี๋ยวปันไปดูแน่นอนค่ะพี่ลองไปลุ้นกัน
ไม่ได้ขึ้นเหรอคะ
ไปลุ้นกันเองแล้วกันนะคะ
เราพร้อมกลับมาทำงานในวงการแบบเต็มตัวแล้วยังคะ
ก็ต้องดูสถานการณ์ก่อนค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ค่อยๆกลับเข้ามาแล้วค่ะ ก็ต้องขอโอกาสทุกคนนะคะ
มีงานติดต่อเข้ามาเยอะไหมคะ
กับ
ก็ทางนี้ปันไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่ามีงานยังไง แต่ว่าถ้ามีก็จะไปให้เรื่อยๆค่ะ
ถ้าติดต่อส่วนใหญ่ติดต่อทางคุณพ่อหรือว่ากับทางค่ายอะคะ
อ๋อ จะติดต่อมาทั้งค่ายแล้วก็ทางคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะ ก็ทั้งสองก็จะคุยกันอยู่แล้วค่ะ
จากคราวที่แล้วคุณพ่อเหมือนจะไม่อยากให้เราเข้าวงการสักเท่าไหร่
อ๋อ คือคุณพ่อเห็นว่าปันแบบเสียใจอะไรเงี้ยแบบสังคมแบบทำแบบรุนแรงไปนิดนึงอะค่ะเขาก็เห็นว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ แล้วก็ไม่อยากให้ลูกเสียใจอะค่ะเพราะว่าปันก็แบบร้องไห้แล้วเขาก็แบบเห็นปันร้องไห้เขาก็ร้องไห้ตามอย่างงี้ก็เลยแบบสงสาร
แต่ตอนนี้คือได้พูดคุยกันแล้วว่าจะกลับมาทำงาน
เหมือนเดิม
ตามปกติใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ก็ตามนั้นนะคะไปเรื่อยๆค่ะ
เรียกว่าหลังจากนี้ก็จะได้เห็นน้องปันปันตามงานอีเวนต์แล้วก็เพิ่ม
งานการแสดงเหมือนเดิมได้ไหมเอ่ย
อ่า ค่ะก็เรื่อยๆเลยค่ะ น่าจะเป็นไปเรื่อยๆตามสถานการณ์เลยค่ะ
แล้วจากนี้เราจะมีวิธีการป้องกันตัวเองยังไงบ้างครับเพราะเราเกิดบทเรียนครั้งใหญ่มา
อ๋อ
ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้นะคะพอดีเดี๋ยวเราต้องไปต่อ
ก็ ค่ะก็ป้องกันตัวเองปันก็จะพยายามแบบเชื่อฟังผู้ใหญ่มากขึ้นค่ะ ดูแลตัวเองมากขึ้นค่ะ